สุขสบายดีพี่น้องบรรสุขทุกคน สบายดี ทุกทุกท่าน พอค่อมเพิ่นเมื่อยแห้งแล้วพี่น้องกำลังละลอยตอนนี้
สบายดีพี่น้อง อ่ะสบายดีเพื่อนสุขุทุกคนเพื่อนมื้อนี้พอคอมพาพี่น้องมาค้นเพื่องพี่น้องมื้อนี้ มาเอาค่ายพี่น้องมื้อนี้
มาเอาค่ายได้ค่ายแล้วนี่เนาะ
เอาเลยค่ายเต็มๆแล้วมื้อนี้
อ๋อมีขามีค่ายได้พี่น้อง มาพี่น้องค้นเพื่องนำกันค้นเพื่องว่าให้งัว <coughs> สุดค้นเพื่องพอค่อมมันกับเป้อ ว่าแม่นสิไปตัดผมหับจ้างหมดนะ
เสือมันขาดข้างในเนี่ย มันเป็นเอาตัวนี้มันเพื่องที่อะไรปักท้อง ไปพี่น้องตากแดด คุณพึ่ง
คนเฟืองไว้ให้งัว
ของเขาพร้อมมีรบตัวนี้
ตอนนี้พอคอมเพิ่นก็คนมาแต่เช้าจนสวย ตอนนั้นก็สิบโมงแล้วเนาะ ก็ได้หลายเติบแล้ว คนเพิ่นก็คนใส่แยงดอก เจือนลงมาใส่แยงแล้วแก่เข้าไปเนาะ รถเขาเจ้าก็มาหลอกอัดแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ยอัดเฟืองค่ะ อันน่ะก้อนหนึ่งเศร้าบาท ลิงน้อย มันคายมาแม่มาแม่ ลี่ยังมาแม่ อย่าเห็ดกับมัน อ้าวมันขึ้นมาพอคอมเลย
คือทั้งเฟืองนั่นคือ คือทั้งลง
กลับมาเนาะกลับมาลงเพิ่นน่ะฟื้อ แสบบาดเบิดแล้วลูกแข้งขาน่ะ ลบมันแล้วจากนั้นก็มันบาดเบิดแล้วค่ะมันก็แสบแล้วเพื่องบาดแล้ว
ออกลงออกลง
ห้ามเห็นยังนะ สบายดีป้าลุง ส่งจะหันดึงขึ้นแน่ ดึงขึ้นแน่เออ
พ่อน้องกับพ่อนางนี่นี่
ฮะ
น้องกับพ่อนางนี่นี่
หมกลงเขาไปหนังในหันบ่
เขาไม่นางมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันพับคอ พับคอ
หุบใส่ลูก
เข้าใจแล้ว
อืม เก่งเก่งเก่ง อุ้ยเก่งหลาย
ไอ้น้องกับพ่อมา
บอกบักลงหุบซอยน้ำ
น้องมันหล่อซอย
บักลงบ่ซอย เด้นะมันซอยเลยเด้น่ะนะ
เลยน้องก็เขาไปยืนไม่ห่านเลย
ฮะ
น้องเขาไม่นี่แหละ
<laughs>
เขานี่เลย เออนี่เลย เออนี่เลย
หุบซอยพอเพราะว่ามันแหละเอาไว้นะ
แม่อะไรวะ
อืม ถ้าแม่นอัดนี่พี่น้องสิได้ประมาณวางร้อยก้อนเนาะ ก้อนก้อนละแมตรนะยาวแมตร ซีเมนต์กว้างเท่าได้หาซิบบ่
ได้
เท่าได
ตามผิดนะ
ประมาณนั้นบ่
มีคนดูสลิดเลย
ความกว้างเท่าได จังไรแล้วเราก็บ่ได้เบิ่งของเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ามาอัดก้อนละเศร้าบาท ร้อยก้อนก็สองพันบาทก็เป็นเงินกีบก็หกแสนพี่น้อง แต่ว่าพวกเขา <laughs> เสียดายงบประมาณ ก็เลย พากันเฮ็ดเอง ขั้นสิ <coughs> เอาเงินจำนวนหก แสนกีบไปจ้างก็ได้อยู่แต่ว่า อดออมไว้ซื้อนมให้น้องคอมซะตัวใดที่พ่อเฮ็ดได้ก็อ่าเฮ็ดไปสวยกันไปเนาะพี่น้อง กลับจากพักเที่ยงพี่น้อง เอาอีตาคอมกลับมากาลงเมื่อส่งก็มาลุยงานต่อ อ่า พอคอมลุยงานแต่เช้าสิบสองโมงพักแล้วก็ บ่ายโมงกว่าๆมาเริ่มจนค่ำบัดนี้ตอนนี้ค่ำแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องค้นเฟืองนำกัน อุปกรณ์ค้นเฟืองมันนี่ก็ใส่ขาแยงธรรมดา เอามาพื้อออกแล้วก็กวาดเฟืองมาใส่
ไหลลง ครับ
เอ๊ะส่วนทางนี้ด้วยวะ
อ๋อ ออกแล้ว
พ่อไหนมาแล้ว
อ่าอ่า
เฮ็ดได้เลย ร้านเลยบ่ โอ
โอ้ ไม่ได้ นะ
ขนเฟืองในมื้อนี้ก็บ่ทันแล้วดอกพี่น้อง เพราะว่า พากันเฮ็ดอยู่แต่เช้าจนค่ำ พักเที่ยงน้อยๆ เพราะว่าเฟืองหลายได้ปีนี้ ได้เฟืองหลายกว่าปีกาย มื้อหน้าจังสิมาค้นต่อใหม่ ให้มันแล้ว แล้วก็สิค้นไปถมโกกล้วยนำ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้า ขอบใจพี่น้องทุกๆท่านที่เขามาหับชมคลิปแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปนี้สบายดี